น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ธรรมสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องแสงสว่างในธรรมจะนำพาทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ ทำงานแล้วอยากก้าวหน้า หรือทำการค้าให้รุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมาต้องทำอย่างไร วันนี้เราได้นำเคล็ดลับดีๆมาฝากทุกท่าน ก่อนที่จะรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อุปสรรคการทำงานและการค้านั้นมาจากสองเรื่อง คือเรื่องของกรรมเก่าและกรรมใหม่ในชาติปัจจุบันนี้ ที่นับกันว่าตั้งแต่เกิดจนถึงณนาทีนี้ เป็นกรรมผูกพันกันมาทั้งนั้น ในการทำงานและการทำการค้านั้น เราจะพบปัญหาสารพัด ทั้งที่เราทำขึ้นมาเอง และส่งผลให้เกิดอุปสรรคในชีวิต ในการทำงาน การค้า รวมกับกรรมที่เราไม่ได้ทำในชาตินี้ แต่เป็นผลของกรรมที่เคยทำมาในชาติก่อนๆ หรือเป็นกรรมใหม่ ที่ทำร่วมกันอีก ทำไมถึงบอกว่าเราเป็นผู้สร้างกรรมใหม่ขึ้นมาเองอย่างนี้ เพราะบางกรรมเก่านั้น อาจจะยุติลงแล้ว แต่เรายังไม่ยอมดันไปสร้างกรรมใหม่ขึ้นมาผูกพันกันต่อ อาทิเช่น เราโดนเพื่อนร่วมงานนินทา ใส่ร้ายจนเราเสียหาย ถ้าเรามีจิตใจที่มั่นคง และแข็งแกร่ง มีการฝึกฝนมาดี รู้ที่มาที่ไปของผลกรรมนั้นอย่างชัดเจน ว่าครั้งหนึ่งในชาติก่อนๆ เราต้องเคยทำอะไรกันแบบนี้ไว้กับเขาแน่ ดังนั้นเขาจึงต้องมาเอาคืน ตามกฎแห่งกรรม เราจึงวางอุเบกขา ไม่ไปทำอะไรโต้ตอบ และให้อภัยทาน เพื่อที่จะยุติเรื่องดังกล่าวลงไป และการให้อภัยนั้น เป็นทานที่เกิดอานิสงส์ บุญสูงสุดในหมวดของทาน ที่แม้แต่สร้างมหาวิหาร สร้างบุญกองเท่าภูเขา ยังไม่เท่ากับการให้อภัยทานเพียงครั้งเดียว เวรกรรมนั้นจึงระงับไปแล้ว เพราะได้รับการชดใช้ทั้งผู้ที่ทำกรรมและผู้ที่รับกรรม แต่ถ้าเราไม่ยอม เราไม่เข้าใจ เมื่อเขาแอบนินทาเราก็ออกไปด่าทอกลับ ก่อเรื่องทะเลาะวิวาทกับเพื่อนร่วมงาน เหล่านั้นเกิดการทำร้ายร่างกาย หรือแม้เพียงแต่ก่อความอาฆาตผูกใจเจ็บขึ้นมา บัดนี้เราก็ได้ก่อกรรมใหม่ขึ้นแล้ว ซึ่งต้องรอส่งผล อาจจะเป็นในชาตินี้ ในเวลาอันใกล้ หรือไปรอเรียงลำดับที่จะส่งผลในชาติต่อไปนั้น เราไม่มีทางรู้เลยว่าเมื่อใดกันแน่ แต่ที่แน่นอนที่สุด คือเราต้องรับกรรมที่ทำ เพราะกรรมนั้นเกิดขึ้นแล้ว ครบถ้วนทางวัตถุ ประโยค หรือความพยายามและเจตนา คำแนะนำต่อไปนี้ จะเป็นคำแนะนำที่ช่วยให้ทุกท่านได้พบกับการทำงานที่ราบรื่น มั่นคง และรุ่งเรืองตลอดไป ท่านที่ทำงานประจำ ไม่ว่าอาชีพใดๆ สามารถทำได้ สำหรับท่านที่ทำการค้านั้น จะเป็นเรื่องของการทำการค้าให้ร่ำรวย รุ่งเรือง ขยายกิจการ และรักษาความสำเร็จ ความรวยนั้น ให้อยู่กับตัวเองตลอดกาล มีแต่เพิ่มพูน ไม่มีวันลดลงไป เรื่องที่จะนำเสนอนั้น เป็นเคล็ดลับทางความเชื่อ แต่ได้รับการพิสูจน์แล้วจากครูบาอาจารย์ชั้นนำของเมืองไทย และวันนี้ได้มีเรื่องเล่า ได้มีการทดลองแล้วกับชีวิตของท่านผู้หนึ่ง และอีกหลายท่านเป็นเวลานานพอสมควร จากที่เคยย่ำแย่ เกือบเอาชีวิตไม่รอด เกือบล้มละลายทางการเงิน การงาน ความสัมพันธ์กับผู้อื่น ญาติพี่น้อง เพื่อนสนิทมิตรสหาย ชีวิตในทุกวันนี้ เป็นวันที่มีความสุขที่ได้มีโอกาสใช้หนี้หลายล้าน เกือบหมดในระยะเวลาอันสั้นๆ มีเงินใช้จ่ายที่มาจากน้ำพักน้ำแรงที่บริสุทธิ์ ครอบครัวมีเสียงหัวเราะ ได้ทำบุญตามที่ใจอยากทำ ได้ช่วยเหลือผู้อื่น ทั้งทางตรงและทางอ้อม จึงกล้าที่จะนำเสนอความรู้นี้ให้แก่ทุกท่านเพื่อประโยชน์ของท่านทั้งหลาย แต่ท่านใดเห็นว่าเป็นเรื่องไร้สาระ หรือไม่น่าเชื่อถือ ก็ขอถือว่าเป็นการนำเสนอความรู้หนึ่งเท่านั้น ในโลกแห่งความรู้ที่มีมากมาย และให้อโหสิกรรมไว้ณที่นี้ เพื่อไม่ให้มีกรรมผูกพันกันต่อไป แต่ท่านที่เชื่อว่าสิ่งที่นำเสนอนี้ทำให้ชีวิตท่านดีขึ้น มีความสุขยิ่งขึ้น รวยขึ้น ก็ขอให้ท่านทำตนด้วยความสบายใจ ปลอดโปร่ง อย่าคิด อย่าทำอะไรที่ขัดแย้งกัน พอจะทำให้เกิดอุปสรรคกรรม ทำให้ท่านจะไม่ได้ตามที่มุ่งหวัง และต้องพิจารณา ไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อนเป็นอันขาด การสร้างบุญบารมีนั้นขอให้ยึดหลักของบุญกริยาวัตถุสิบ เป็นสำคัญที่รวมเอาทั้งทาน ศีล เจริญภาวนาไว้ด้วยกันแล้ว และมีช่องทางการสร้างบุญที่ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว ขอให้ศึกษาอย่างละเอียดทั้งเรื่องของธรรมทาน การร่วมอนุโมทนาบุญ การใช้แรงกายเป็นทาน การอภัยทานเป็นต้น ของสำคัญที่สุด ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ วินาทีนี้ที่ต้องหยุดบาป หยุดกรรมไม่ดีที่เคยทำมาให้หมดสิ้นเสียก่อน แล้วสร้างบุญใหม่ให้เป็นบุญของตนเอง ที่จะทำการให้อภัยทาน แผ่เมตตา แผ่บุญกุศล และเชื่อมบุญให้สำเร็จ เพราะถ้าไม่มีบุญของตนเองที่ทำแล้ว จะเอาบุญที่ไหนไปทำอะไรได้สำเร็จ ขอขอบคุณเรื่องราวจากหนังสือเรื่อง ถ้ารู้เคล็ดแล้วทำทุกวิธี ทั้งรวยและรุ่งไปนานแล้ว โดยทอธรรมรักษ์ น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆในการดำเนินชีวิต ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาของข้อมูลดีๆ ที่ได้นำธรรมะและคำสอนมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานและสะพานบุญแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สุดท้ายนี้ ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่าน ให้มีความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ